สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลลักษณ์ ขันตี เลขที่หกมสี่ทับสองนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องคณิตศาสตร์กับการนั่งเก้าอี้ค่ะ กล่าวก่อนนะคะว่าการนั่งเก้าอี้คืออะไร การนั่งเก้าอี้นะคะก็คือการทรงตัวรูปแบบหนึ่งในลักษณะที่จะถ่ายทอดน้ำหนักของตัวนะคะ ลงบริเวณก้น ต้นขา เข่า เท้า แล้วแต่กรณีซึ่งแตกต่างจากการยืนค่ะ ซึ่งในการนั่งในของไทยนะคะ มีหลายแบบมากๆเลยค่ะ เช่น การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ การนั่งพับเพียบแบบธรรมดา การนั่งขัดสมาธิต่างๆนะคะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือเลือกการนั่งบนเก้าอี้มาค่ะ แล้วก็นำมาเสนอผสมกับคณิตศาสตร์ ซึ่งในวันนี้ก็คือ องศากับการนั่งเก้าอี้ค่ะ การนั่งเก้าอี้ในทุกๆวันของเรานะคะ มักจะมีการที่ทำให้เรานั้นปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ ปวดคอบ่อยๆได้ เมื่อนั่งเป็นเวลานานหรือว่าการที่เรานั่งไม่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งเราก็เลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะไม่นั่งเลย เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยนะคะ ตื่นมาเราก็ต้องนั่งแล้วค่ะ หลังจากนั้นพอเราตื่นมาใช่ไหมคะ ก็จะต้องขี่รถไปทำงาน เราก็ต้องนั่งอีก การแบบทั้งขี่รถในรถยนต์และรถเครื่อง แล้วก็พอถึงที่ทำงานเราก็ต้องมีการนั่งทำงาน รวมถึงการนั่งเรียนต่างๆนานาค่ะ รวมไปถึงการเข้าห้องน้ำค่ะ ซึ่งเมื่อเราต้องทำธุระเราก็ต้องนั่งเหมือนกันค่ะ วิธีการที่ถูกต้องนะคะในการนั่งเก้าอี้ที่ได้ไปสืบค้นมาจากในอินเทอร์เน็ต ก็คือการนั่งให้เต็มก้น ให้เต็มสะโพก และหลังพิงไปกับพนักเก้าอี้ ให้พนักเก้าอี้รองรับน้ำหนัก โดยไม่ให้กล้ามเนื้อคอและหลังทำงานหนักจนมากเกินไป และต่อไปนี้ก็คือการยกตัวอย่างการนั่งเก้าอี้ในองศาต่างๆ ตามที่ดิฉันได้ได้ทดลองกับตัวเอง และได้หาเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตไว้ค่ะ โดยกำหนดตัวแปรควบคุมก็คือองศากับการนั่งกับพื้นนะคะ โดยนับจากฝั่งหน้าเราจนถึงพื้น และก็ตัวแปรอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกท่านะคะต้องหลังยืดตรงค่ะ องศาที่จะนำมายกตัวอย่างอันดับแรกนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นองศาที่ดีกับการนอนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้ามีหมอนอะไรที่แบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มก็จะดีสุดๆไปเลย แต่ไม่เหมาะกับการนั่ง เพราะมันจะสามารถทำให้เราหลับไปกับบนเก้าอี้ได้ค่ะ <laughs> ต่อมานะคะ คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา องศานี้นะคะ เป็นองศาที่ทำให้หน้าท้องของเราได้ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ ก็คือเป็นการเกร็งเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้เราอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาได้เป๊ะๆ หรือประมาณนั้นนะคะ และเมื่อพอเรานั่งนานๆในท่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา มันก็จะทำให้เราเมื่อยทั้งหลัง และก็หน้าท้องเช่นเดียวกันค่ะ และต่อมานะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย องศาค่ะ หนึ่งร้อย องศานะคะ เป็นองศาที่พอดีกับการที่หลังเรานะคะ จะกระทบกับเก้าอี้หรือว่าพนักพิง ซึ่งจะทำให้เราได้ผ่อนคลายอย่างสบาย ไม่ต้องเกร็ง แถมยังพอดีกับการที่เราจะต้องมองไปด้านหน้า เพื่อมองอะไรต่างๆ เช่นบนกระดานหรือว่าบนสไลด์นะคะ และต่อมานะคะ ก็คือประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ เก้าสิบ องศานะคะ เป็นองศาที่จะทำให้เรานั่งหลังตรงได้พอดีเป๊ะค่ะ กับเก้าอี้และบนพื้น แน่นอนว่ามันดีต่อหลังเรานะคะ แล้วก็จะทำให้หลังเราไม่งอตอนแก่ หรือว่าจะไม่ค่อม ตามที่ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายเขาได้กล่าวไว้นะคะ แต่ว่าการนั่งแบบนี้นานๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบ ไม่ได้พักผ่อนตรงส่วนคอ หรือว่ามันจะทำให้คอเราเมื่อยได้เช่นกัน และบางทีการนั่งหลังตรงแบบนี้แบบไม่ได้พิงอะไร มันจะทำให้เราปวดหลังเช่นเดียวกันค่ะ กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ในมุม เอ่อ องศาประมาณ เก้าสิบ องศาเนี่ยนะคะ ยังจะเป็นท่าที่เหมาะกับการนั่งทำธุระในห้องน้ำ หรือการนั่งบนชักโครก หรือการนั่งอุจจาระนั่นเองค่ะ มา ต่อมานะคะ คือประมาณ สามสิบห้า องศา ท่านี้นะคะเหมาะกับการเตรียมนอนบนโต๊ะเรียนเป็นอย่างยิ่ง และการนั่งแบบนี้เสี่ยงต่อการตกเก้าอี้ได้ ถ้าเกิดด้านหน้าเราไม่มีอะไรมากั้น หรือว่าเราไม่ได้เอาแขนถ่วงไว้นะคะ และยังมีกล่าวอีกว่า มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าท่านั่งอื้อที่ถูกต้องสำหรับการขับถ่าย ควรเป็นท่านั่ง สามสิบห้า องศา หรือว่าเป็นการนั่งในลักษณะการนั่งยองๆ ให้เข่าอยู่เหนือสะโพกนะคะ ในการนั่งลักษณะนี้จะเป็นการนั่งที่ช่วยให้ลำไส้ตรงเปิดมากขึ้น ในขณะที่การนั่งชักโครกตามปกติ จะเป็นท่าที่เป็นมุมฉากหรือว่า เก้าสิบ องศา ซึ่งจะทำให้ลำไส้ตรงพับและเปิดน้อยกว่าการนั่งแบบยองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็คือประมาณ ศูนย์ องศาค่ะ ใช่ค่ะ ศูนย์ องศา ใครว่านั่งไม่ได้ล่ะคะ ลองนั่งดูสิคะ โอเคค่ะ การนั่งศูนย์องศานะคะ คือการนอนแผ่ไปด้านหน้าบนเก้าอี้ หรือว่าบนขาเรา องศานี้นะคะ จะสามารถทำให้เราหัวมึนได้ เนื่องจากการที่มองแต่พื้น เพราะว่ามันมองอะไรอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ และในเวลาเดียวกัน อาจจะทำให้เราหายใจไม่ออกได้ด้วย เนื่องจากการที่ตรงอกของเรานะคะ ไปอยู่ตรงขา แล้วก็น้ำหนักที่เราส่งเข้าไปถึง จนแบบทับอกเราทำให้ปอดเราบีบจนหายใจไม่ออกได้ด้วยค่ะ ก็หลังจากที่ได้ฟังองศาที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็มาฟังสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ดังนั้นนะคะ อิริยาบถที่ดีที่สุดในการนั่งที่ดิฉันได้ลองสรุปมา ก็คือประมาณหนึ่งร้อยองศา ที่สามารถทำให้พิงเก้าอี้ได้สบายและไม่ปวดหลังค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีวิธีช่วยเสริมที่ยังทำให้เราหายปวดหลังอะไรต่างๆได้ เช่นการนำหมอนนะคะ มาวางไว้ตรงก้น ตรงหลัง แล้วก็หรือว่าการหาซื้อเก้าอี้ดีๆมานั่งเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในการนั่งเนี่ย ถ้าเกิดเรานั่งเกินประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที มันก็ทำให้เราปวดขาปวดตัวได้เช่นกัน ดังนั้นเราก็ควรยืดแขนยืดขาเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที หรือว่าการเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่งต่างๆค่ะ